ไหนดูดิ ฮะ เป็นไงมั่ง ฮะ
โอเค
เป็นไงมั่งครับ
โอเค
โอเคไหม
โอเค
ออกัสดูคุณคุณลุงคุณลุง
ออกัสดูเร็วดูหน้าอ๋อเร็วออกัสดูหน้าอ๋อเร็ว
เออคือสวยเนาะเออวิวสวยเนี่ย
ตลก
<laughs>
พุง มุมมุมนี้ขำมาก อะโดดเลยวิดีโออยู่
ว้าย ว้าย
มุม มุมนี้ตลกมาก
ตลกอ่ะ เฮ้ยแต่มุมนี้สวยมากเลยวิวอะสวย
วิวสวย
<laughs>
สบาย
สงสารคนดูคลิปเสียงดังมาก
อืม
ได้เปล่า
ยังไงครับ
ฝรั่งกลับมาแล้ว
อ๋อลอง
ฮัลโหล
<laughs>
ก็ขึ้นปกติแหละแต่ออกแรงนิดนึง
ฮัลโหล
เออต้องขึ้นมาตรงกลางให้ได้ก่อน
ไปฮัลโหลเร็ว
เออถูกต้อง
ฮัลโหล
ใช่ไหม
เขากลับมาแล้ว
เมื่อกี้หนูขึ้นได้รอบนึง
เขาไปเดินป่ากลับมาแล้ว
อ๋อเหรอ ขึ้นตรงเนี้ยถ้ามีแรงขึ้นมาถึงตรงกลางได้จะง่าย
สบาย
เออแต่หนูมีแรงไม่ถึงไง
จึงถึงน้ำแม่เลยใช่ไหม
เอ้ยเออ
ใช่ไหม
ขึ้นลำบาก แม่ครับ
ใต้น้ำมองไม่เห็นอะไรเลย
อ้าวอย่าเลียอย่ากินน้ำ อ่าเดี๋ยวห่าง